นี่ครับ ผู้ต้องหา หันไป นี่ หันไป พร้อมของกลาง เป็นรอยเลย ต้องลงโทษมัน ร้องเพลงให้ฟังแก้วหูแตกกันไปเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คล้ายๆโลกมันเป็นไป มองไปที่ไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้ง ถนนก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทาง โลกยังสดใส ทั้งวัน ฉันเห็นผู้คนมากมาย ทั้งซ้ายทั้งขวายิ้มให้กันลาเป็นเช่นนั้น รู้ไหมมันถูกใจนั่น ลืมเนื้อร้องเลย เลียหน้าอยู่ได้เนี่ย เออ หันไปสิ จะบอกอะไรไหม <laughs> อะไรนะ อ๋อ มันบอกว่า ตัวนี้มันบอกว่านี่นะครับ ช่วงนี้ SOS มีโปรโมชั่นนะครับ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเกรดพรีเมียม ช่วงนี้พ่อค้า summer ครับ Delivery ได้เต็มที่ครับ ออเดอร์มาเลยครับ